มาดูตลาดนัดกัน ตลาดนัดจังหวัด อื่นนะไม่ใช่จังหวัดของตัวเอง เกสลาติใช่ไหม
Niin. Ciao, ciao.
จ้าจ้า Siellä ruokaa.
Tuosta voisi muikkuja ottaa vähän tuolla.
เออ muikku halua.
Katsotaan, en tiedä. Tanssilava.
อ่า
No.
เต้นรำ
Kesäaikaan niin tanssi.
ตันสิงตัน สถานที่เต้นรำแต่วันนี้ไม่ได้เต้นรำ
Muikkuja yksi olla. Isompi.
อ่ะ อันนี้เหรอ อาหารน่ากินนะ
Haluatko
เออ
Ei tarvitse.
ราคา10 บาท
No.
หมวก
Hyvä ilmahan näille on näille markkinoille.
อากาศดีมาก ชุดนอนก็10 ยูโร อันนี้2 ตัว 15
Kaksi olisi vielä pitänyt olla.
หิวจัดนะ
Niin Lappeenrannan torilla on vaikka mitä.
ตลาด คนเยอะมาก
Järkiä auto ostaa kahvia.
ซื้อน้ำดื่มดีกว่าซื้อน้ำดื่ม
Tuossa on hyvän näköisiä grillimakkaroita.
นี่
Vaan tuosta takaisin. Nyt on nähty nämä.
XL
Eli sweet.
ร้านขนมร้านขนม
Tuolla ruoja
ถังละ20 30เที่ยวงานตลาดนัด จ้ะ อยากกินสตรอเบอรี่ค่ะ อยากกินสตรอเบอรี่ต่างจังหวัด มาซื้อไก่
Se on saa vitosella siitä, se on
Sinä valitse itse sinun
eilistä. Eilistä keruuta, niin saapi vitosella siitä.
Aha.
Tai muuten on tuo kutonen tuo litra.
เอา
Joo. Tää on eilistä, tää on tämän päivän. 5 euroa, 6 euroa.
อืม
No niin, se on hyvä.
Tämä.
อืม
Eli kaksi.
ย่อค่ะ
Ei yksi. Kaksi. Ei oteta kahta, kun me yritetään ostaa sitten toisen.
ย่อ เออเนาะ
Niin, yksi riittää.
No niin.
Mene vaan.
5 ยูโร 6 ยูโร ลูกใหญ่มาก น่ากินมาก อันนี้ราคาป้าย
15.
ชุดสวย 45 ยูโร
No niin, markkinakuulutus jatkuu. Tällä hetkellä kilpailuaika on 11.51.
มาเที่ยวงานปลา 1 ยูโร 20 ขนมปัง ได้ของกินละ ก่อนจะเดินทางต่อ สตรอเบอรี่
Varo.
กี่บาท ลองดูสิ
5
5 ยูโร อันนี้ 5 ยูโร นะ ให้ดูก่อน 5 ยูโร ได้ของกินแล้ว ก่อนจะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง Minun ruoka อาหารมีอยู่แค่นี้แหละ ตลอดทาง อย่าง 10 บาท 10 ยูโร อ่ะ 10 euroa. ทั้งร้าน10 ยูโรค่ะ สวยสวย อร่อย Pieni on hyvä.
Hyvä suola.
Paljonko se?
10.
10 บาทจานนี้10 บาท Kymppi.
Kymppi.
10 ยูโรค่ะจานแค่นี้ แฮมเบอร์เกอร์ Ei mitään.
5
มันเทศทอด 6 euroa 6 ยูโร อาหารฝรั่งเศส Ranska. อันนี้ฝรั่งเศส ไทยแลนด์ ธงชาติไทยเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ทางนี้กรีก อันนี้ของกรีก คนเยอะมาก ขนมอังกฤษ สุกละ ไม่กิน น่ากิน มีแต่น่ากินทั้งนั้น แต่กินไม่เป็น
Mä otan tuota.
กิโลละ32.50 เซนต์32 ยูโรนะคะ หน้าตา อร่อยแต่ละอาเทส อร่อยไหม อร่อยไหมฝรั่ง
อร่อยอร่อย
Ranska ฝรั่งเศส เครปฝรั่งเศส ขนมประเทศออสเตรเลีย ทำสดๆ ไทย ของชาติไทยคิชเช่น ราคา ปอเปี๊ยะ3 อัน 6 ยูโร ข้าวผัดไก่ 9 ยูโร ผัดไทย 9 ยูโร พะแนงไก่ 10 ยูโร ไก่ผัดเม็ดมะม่วง 10 ยูโร ไม่ฝรั่ง สเปน Made in Spain อันนี้ฮังการี มันเยอะมากเลยเข้าแถวซื้ออาหารไทย ประเทศอังกฤษดีกว่า
Oi, kylmä tuli.
เออหนาวอากาศหนาว
Tää näitä koko
Ranska ร้านฝรั่งเศสนะ สวนดอกไม้ฝรั่งเศส 1 อัน 4 ยูโร 3 อัน 10 ยูโร ขนมหวาน อันนี้ก็มาจากออสเตรเลีย น่ากิน ออสเตรเลีย
Austria, Itävalta.
ออสเตรีย
Niin. Itsekin olet käynyt siellä.
อันนี้พิซซ่าร้านอิตาลี
Haluatko tuohon mennä?
อันนี้ <laughs> ชอบกินขนมฝรั่งไอ้นี่ฮังการี ดอกไม้มีแต่สวยๆเลย โอ้ยดอกไม้สวย